เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมมาอยู่กับผมปังปอนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV กันนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะเล่นลิปโป้นะ แล้วก็อันเนี้ย ให้ผมไอทีมที่สุดท้ายเหมือนเดิม อันนี้ก็ เพื่อนผมเหมือนกันนะ อันนี้ก็เพื่อนผมอันนี้กูไม่ได้เชิญ ไปบนไอสัตว์ นะครับผมเราแป๊บของกูแหละ นะครับผม ก็ วันนี้เป็นวันหยุดนะ เขาไปโรงเรียนแต่กูไม่ไป โอ้ยแหลกแหลกโคตรโคตรแม่แหลก โอ้ อาทิตย์ที่ไรแม่งแหลกทุกทีเลย โอเคครับผมไปได้แล้ว
I bow to no one.
No นะครับผม ไอทีมัน AFK ทำไมวะ ที่แน่ๆกูไม่รู้แต่ที่รู้กูฟาร์มก่อนแล้วกันนะ ออกเหรอ ที่บอกก็มึงออกไงเฮียทีม วันนี้เราจะเล่นสายลักไก่นะครับผม
No one can stand
สายลักไก่ สายลักไก่นะ สายลักไก่ นะครับผม ก็คือพอเลือดมันน้อยๆอ่ะ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้ยลำแสงเสีย ลำแสงบัตร บัตรพี่แสง ตายเรียบร้อย
I am the best warrior between heaven and earth.
เสียใจด้วยมึงมาไม่ทันเออเหี้ย รอละไก่เดียทีมอะโอ้โห ไอ้ห่าเออเอาลิปโป้ลิปโป้ลิปโป้ก่อน ลิปโป้ลิปโป้ ไอ้ยอย่าแย่งกูอย่าแย่งกู
Is there anyone out there who can give me a challenge?
วะ เออเอาไงเจ้าหมูเจ้าหมูเจ้าหมูเอาไงอะเจ้าหมูเอาไงครับผมเจ้าหมู เจ้าหมูเอาไงครับ เรียบร้อยสัตว์ เออ ใครเอา skill recharge มาวะ ใครเอา skill ฟื้นฟูมาขอหน่อย เออแหวนแหวนจัดแหวนแหวน เอามึงมาโจมตีใครเนี่ย
Attack the enemy.
ทีม ไอทีม
Might is the only
โดนทำอะไรได้ฮะ
ไอทีม
มันแรกเลย มีกระตุก
ไอทีม
บายที่
มึงมาเนี่ย
ว้าว
มึงมาไหนทีม
ข่าวว่า
อุ้ยเหี้ยโอ้ตาย
Stand against me.
อือ มามามาได้ช่วยเล่นบอลก่อน
Protect.
An ally has been defeated.
เล่นบอลก่อน เล่นบอลโดนปัญหาแล้ว นี่ไง นี่ไง โอ้โห
Bow to no one.
เอาไงอะเอาไงอะ2 คิวอะ
Warrior.
Kill.
เย็ด
An enemy has been defeated.
เย็ดเค2 คิวเลยเว้ย ลิปโป้นี่มันสายโหดนะครับผม ถ้าใคร เจอก็
Advance on the enemy, Yorn.
ระวังไว้ให้ดีแต่ถ้าใครไอลิปโป้ไม่เป็นก็แสดงว่ามึงแจกไก่นั่นเองมึงมันไก่มึง แจกอะ
Is there anyone out there who
Your team has
ใช่ครับผม
can give me a
destroyed a tower.
ไอทีมมึงไม้พังนะ ทำให้ ช้าก่อน ทำให้ช้าก่อน เรียบร้อยเวนจัด เอ้ยเชี่ยเจ้าหมูสัตว์ มึงจะทำเพื่อนกูเหรอ เฮ้ยมึงจะทำเพื่อนใครไอ้สัตว์ ดูด้วยนะเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เล่นไม่ดู ลูกไอ้สัตว์ เฮ้ยไอลิฟหัวจากไหน เรียบร้อย
Might is the only.
An ally has been
Hold my might!
An enemy has been defeated.
เอาเปล่าเอาเปล่ากูเล่นหนึ่งป้อมกูเล่นหนึ่งป้อมเอื้อตาย ชักดาวเลย
Executed.
ไอทีมนี่ไหนวะ ขวามีใช่ปะ
Attack the enemy Arduin.
ไอทีม
Has been defeated.
I am the best warrior between heaven and earth.
ผู้ยอมที่ไหวสัตว์ คุณจะไปทำ จกหมูล่างจกหมูในล่างเว้ย รับรองมันได้ตายแน่นอน เอามาบีกูโหด จริง
Bow to no one.
ก็เป็นแล้วไม่ได้จังเหตุ ถ้าผมฟาร์มม็อบนี้เสร็จนี้ผมจะกลายเป็นเทพ เชียบ มาร็อก
Might is the only
มาร็อกมาร็อกผมช่วยนะมาร็อก แต่ก็ต้องมาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูก่อนมาช่วยกู มาช่วยกูก่อนได้ ไม่โดดไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย ไม่จะรบสถานนะครับผม
Your tower has been destroyed. Retreat.
ถอยถอยโจมตีไปเลยเหี้ย
Beware of the brush.
ไปแล้วไปช่วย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 แล้ว เราไปเราไป
Is there anyone out there who can give me a challenge?
An enemy has
ไอ้ที่มาช่วยก่อนอู้แหลกมากครับผม
Sun shall rise.
โอ้ยเชี่ย หมอคุ้มกันให้คุ้มกันให้คุ้มกันให้มาล็อก มาแล้ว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  ไอ้สัตว์เอ้ย จัดเลยสกัด
You have been defeated.
เรียบร้อย
An enemy
เดี๋ยวช่วยเป็ดยังไงกูก็ได้ที่หนึ่งเธอเด็ก
Advance on the enemy.
ถ้าไม่ที่หนึ่งก็แวนอ่ะ เออแวนให้6คิวไปสิ ไอทีม ได้ยินเปล่า
มันหมด
Onslaught.
เฮ้ยตามมาหน่อยทีม ตามกูมาก่อนทีม ก่อนปิดไมค์ก่อนนะครับผม Feel the sun
I bow to no one.
ไม่ได้แดกกูหรอก บอกไม่ได้แดกกูหรอกแต่กูได้แดกมึงอะเอาไงอะ เสร็จจะบอก กูรู้สิเสร็จจะบอกด้วย กูรู้สิเสร็จจะมาไอ้สัตว์ จะมาอยู่กับกู เย้ตายได้เลย
Defeated.
พ่อตายแล้วไอ้เหี้ย
Enemy double kill.
เอ้ my god ผมตาย
Retreat. An ally has been defeated.
เดี๋ยวพี่ไม่หายดีกว่า เอ็ม โอ้โหโอ้โห โอ้โห เกิดเร็วๆเดปอน
Might is the only truth.
เฮ้ยเจ้ มันจะเลย อู้ย มาหรอกเป็น ไง เป็นหนึ่งคนที่ยังรอดอยู่ ก็จะเป็นไอรีสนะครับผมไอรีสจริงๆด้วยโอ้โหไม่สาวดับโต
An ally has been defeated.
ดอกเกสตรอม ไอ้เหี้ยแม่งมีสกินบิง ชาตินี้ ชาตินี้ ชาตินี้กูจะฆ่าได้ไหมไอ้เหี้ย จัดครับผมรู้ความว่ากูดักรอบอยู่ตรงอะไรไอ้เหี้ยขี้ ขี้ ขี้ขี้หีเหรอขี้หีเหรอไอ้สัตว์
Defeated.
เมื่อขี้หี เอ้าโดนกูได้ไงเนี่ย กูฆ่าพ่อฆ่าแม่มันเหรอ เอ้ยเอ้ยออกมาออกมาออกมามาเอื้อ เฮ้ยกูตายกูตายกูตายเอื้อ ไอทีมแม่งมาแล้วไอทีมดูไอทีมนะเดี๋ยวสุดท้ายเหมือนเดิมนะ ไอทีมตายตาย ตาย เชื่อผมมันตาย
Triple kill.
อย่าบ่มตีของไอ้สัตว์ตีของทีเดียวมันตายเลยนะ S S
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยโอเคกลับมาละ
Is there anyone out there me a challenge?
Rally.
เยอะแหลก
Let me get the buff.
ฉันขอบัฟนะครับคุณไปสัตว์ผมผิด
No one can stand against
อู้ทีมโอ้โหไอ้สัตว์
Shut down.
สองหกตัวตายสามแล้วก็หกสองสี่พ่อตายเหี้ยเอื้อ
Have been defeated.
เร็วๆเป็นอย่างนี้กูยอมแพ้นะ
Rally.
ยอมแพ้มั่งเลยสัตว์อ้า
Shut down.
เอือ มึงไม่ยอมแพ้กันนะ
An ally has been defeated.
โอเค ไปดูวีทีมก่อนนะครับผม
Enemy double.
อุ้ยโอเค ผมไปเอา มังกรก่อน
I am the best warrior between heaven and earth.
เอ๊ะ
An ally has been defeated.
ว้า
Might is the only truth.
ไม่ครับผมจะไม่เอาไอเล็กผมจะเอามังกร
Our high ground tower is being attacked. Your tower has been destroyed.
อะไรเพื่อน
We can turn this around. Our base is under attack. Enemy onslaught.
เฮ้ยเยี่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 ยยังหนัก
Enemy double kill.
Is there any
เอาก่อน
me a challenge?
ไอ้เดฟกัดป้อมกัดป้อม
Enemy triple kill.
อุ้ยเหี้ยดันป้อมหักพี่หมด เฮ้ยเหี้ย
Our base is under attack.
เฮ้ยเฮ้ย skill
Ally has been defeated.
skill skill เย้
Enemy legendary.
ความตายสัตว์
Executed.
กูว่าไอ้ทีมได้ที่หนึ่งว่ะ โอ้ยเย้ยสัตว์ตะกนเตี้ยเลย เย็ดเก้ทีมได้ที่หนึ่งเว้ย เดี๋ยวฉันจะยืมมันไว้ให้เอง โอเค ไอทีมได้ที่หนึ่งว่ะ เฮ้ยมันไปได้ไง วะไอเจมทำไปได้แล้ว อืออืออือตึ๊ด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 โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยแล้วกันแล้วครับผม บ๊ายบาย ไปละ